สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อจ้ะ มีธุระนิดหน่อยแล้วก็บ่สำบายนำแน่เนาะจ้ะเนาะ พอดีมีงานศพในหมู่บ้านเนาะจ้ะ ก็ไปซอยงานเพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยเพิ่น อากาศเปลี่ยนแปลงก็เลยเป็นหวัดนิดหน่อยเนาะจ้ะ ปวดหัวก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็มาหาพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เช้ามื้อนี้ก็ลมว่อยๆ เด้อจ้ะ นี่ใบพริก พามาเบิ่งพริกเนาะจ้ะ ก็งาม ยอดพริกเขางามงาม แตกยอด นี่ ปลูกจั่งใดให้มันเป็นพุ่ม ทรงพุ่มสวยเนาะจ้ะ เฮาเด็ดยอดเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เด็ดยอด นี่จ้ะ นี่จ้ะ เฮาเด็ดมันกำลังแตกเนาะจ้ะ กำลังแตกขึ้นแซว ต้นนี้บ่ทันเด็ด เดี๋ยวเด็ดก่อน นี่จ้ะ มันก็เด็ดกันจังซี้เนาะจ้ะ นี่ต้นเดียวเด้อจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ ต้นเดียวแต่เฮาแตกกิ่งก้านสาขาเนาะจ้ะ พริกปลอดสารก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ งามก็บ่งามแฮงถึงขั้น เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีหยังเนาะ ปุ๋ยเฮาก็ใส่ปุ๋ยคอกเนาะจ้ะ นี่บักพริกนี่ก็เป็นหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกเพิ่นงามๆ ว่าแต่ดอกหยังคือดอกใหญ่ ดอกใหญ่ โทษเด้อจ้ะ มันเป็นหน่วยแล้วจ้ะ เบิ่งสิเอาให้เบิ่งหน่วยเพิ่นเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ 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 เราก็มีเหมือนกัน เราก็มีพอได้โชว์อยู่เนาะจ้ะเนาะ เอิ้นพริกหยังเนาะพี่น้อง พริกหยวกบ่หรือพริกอีหยังพี่น้อง คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้ะนี่ นี่ต้นหนึ่งจ้ะ บ่ทันใหญ่เนาะ กำลังสิใหญ่ อันนี้ก็เด็ดยอดถิ่ม มันเป็นโรคก็เด็ดยอดถิ่ม ทำสาเพิ่น เพิ่นก็แตกกิ่งขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็สงสัยเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะ ก้านสั้นๆ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ในกระถางเนาะ นี่จ้ะ นี่กำลังแตกแซ่บอยู่นี่ สวนพริกปลอดสาร สวนพริกอินทรีย์ นี่จ้ะ เห็นแล้ว เม็ดพริกขี้หนูสวน นี่จ้ะ ดกอยู่เด้อจ้ะ นี่ดอกเพิ่น ต้นนี้ก็ดกอยู่ จักสิจับหรือบ่เนาะ มันฮ้อนเนาะ อากาศก็ฮ้อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง จักหน่อยสิจับหรือบ่ อันนี้ก็กำลังสิแตกอันนี้ จักพริก จักพันธุ์ใดแน่ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้โห คือกัน ต้นนี้ก็สิเป็นใบใหญ่ๆ บ่ค่อยคือกันเนาะจ้ะ นี่ก็มาอวดกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะ กวางตุ้งฮ่องเต้กำลังงามน่ากินเลย ผัดน้ำมันหอยหอม อร่อยเนาะจ้ะเนาะ ยอดพริกเนาะจ้ะเนาะ ทรงพุ่มเลยจ้ะ ต้นเดียวเด้อจ้ะนี่ นี่ก็ดอกอันนั้น ดอกผักสลัดเรดคอส อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะ ใหญ่อยู่ เขาใหญ่ลงนี่เนาะจ้ะ ใหญ่ลงใส่กระต่า งามเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งพริกกระสอบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ก็แตกดีอยู่เด้อจ้ะนี่ ต้นหนึ่งเขาเด็ดยอดเพิ่นเนาะ ใหญ่ขึ้นประมาณถึงคืบหรือบ่ถึงคืบ เขาก็เด็ดยอดเพิ่นก็สิแตกออกจั่งซี้ละจ้ะนี่ ลำต้นอวบแฮง คือสงสัยได้กินอิ่มกินเต็มเนาะจ้ะเนาะ กะเพราเฮาก็บ่มีอดเนาะจ้ะ พอได้เก็บกินเก็บใส่ผัดอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กำลังงามเนาะจ้ะนี่ เฮ็ดใส่ใหม่ อันนี้ร้านใส่ อันนี้ลายโพด ตัวนี้กำลังติด ชำไว้กำลังติดเนาะจ้ะ นี่เงาหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักเคลเนาะจ้ะนี่ เคล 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 อันนี้เบี้ยพริก พริกเขือเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ เขียวเหลือต้นหนึ่งเนาะจ้ะ คะน้าเขียว เลี้ยงไว้ในนี่ล่ะจ้ะ บ่ทันได้หดสวนเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ เหี่ยวแล้วนี่ นี่ผักแป้น ผักกุยช่ายนี่อยากเหี่ยวแน่นะ บ่ทันได้หดสวนอยู่ มาเบิ่ง พาเนาะพี่น้องมาเบิ่งยอดพริก โอ้ นี่พี่น้อง อิหยังเด้อมากินนี่ ขี้ไปพร้อม สิได้มาไต่ได้มื้อแลง นี่จ้ะ เหง้าพริกเฮา ใบพริกเฮา ลกออกก่อนพี่น้อง ลกออกจากบักพริก บักพริกงาม มาวางไว้นี่ก่อน นี่ว่า มันงามบักพริก เดี๋ยวจั่งหากระถางมาใส่ จ้ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยแล้วเด้อจ้ะนี่ พริกแดง พริก 3 เดือน นี่เป็นหน่วยคากระถางอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง มะฮุ่งกะดกๆ จ้ะ นี่จ้ะ มะเขือเครือ มะเขือส้ม มะเขือน้อยๆ นะจ้ะพี่น้อง เอาบีบมะเขือ มะเขือคืนพลอยไว้นี่เนาะจ้ะ นี่ก็บักพริก นี่ก็สิเป็นบักพริกขี้หนูสวนคือเก่าหั่นล่ะนี่ มะเขือเครือนี่ก็มาบีบๆ ไว้จ้ะนี่ หน่วยมันสุกเละ เฮาก็มาบีบไว้ เฮาบ่กินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็ผักสลัด ข้อยเด็ดยอดเพิ่นไปกินเลยเนาะจ้ะ ให้เพิ่นแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมา คันเฮาอันนี้มันก็สิแตกขึ้นมาเนาะจ้ะ ผักอีตู่ นี่จ้ะ พาพี่น้องมาชมสวนหน่อยๆนี่ล่ะจ้ะ มีหยังก็เอามาถ่ายไปสลับพี่น้องพอได้พี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องผู้มักเบิ่ง ปลูกผักปลูกหญ้า ลกถิ่มดอกต้น งามผักอีตู่ มะเขือคืนมีพอได้เก็บกินอยู่ นี่จ้ะบักพริกในถุงดำเฮา จอดอกแซ่บแล้วเนาะจ้ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีด้วยจ้ะนี่ พอได้กินกับห่อส้มกับส้มผักอยู่ด้วยจ้ะ นี่ข้างนี้ก็สิพริกขี้หนูสวนถึงละพี่น้องเนาะ ก้านสั้นๆนี่เนาะจ้ะ พริกขี้หนูสวนหรือพริกเขือก็บ่ฮู้ จั่งค่อยเบิ่งกันไปเนาะจ้ะ โอ้โอ้นี่นี่นี่หน่วยขาวๆพี่น้อง หน่วยขาวๆ จั่งค่อยเบิ่ง จั่งค่อยติดตามอันนี้พริกเขือดอกนี่ พริกเขืออัน ซื้อเบี้ยมาตลาดนัดวันพุธเนาะจ้ะนี่กำลังเป็น อันนี้ก็อะโวคาโดเนาะจ้ะ เฮ้ยแมงบงมาแต่ไสเนาะมากินผักลกถิ่มจ้ะ บักฮุงเนาะจ้ะ อันนี้มะเขือราชินีเนาะจ้ะ มะเขือส้มราชินีเนาะจ้ะนี่ พันธุ์ได้มาจากประจวบคีรีขันธ์เนาะจ้ะ ก็อันช่องสถานีแม่บ้านพอเพียงเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะ อันนี้ก็จักพริกหยังเนาะจ้ะพี่น้องโอ้โหก็ดอกหลายอยู่ สงสัยเป็นพริกขาวชีพัทลุงเนาะ พริกขาวนี่นะหน่วยขาวๆนี่ พริกหยังก็ขอให้มันมีนะพอได้เก็บ กินกับส้มผักกินกับห่อส้ม จ้ะพี่น้อง อันนี้มะเขือ เขืออีหยังเนาะ มะเขือยาวแหล่บ่เขือยาว เขือยาวมัน นี่ จ้ะ มะเขือส้มเนาะจ้ะ มะเขือเทศจะเป็นพันธุ์ใด พันธุ์ลูกท้อบ่พี่น้องนี่ พริกเนาะจ้ะ มีหน่วยแล้วเด้อจ้ะนี่ หน่วยกระดกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่ยอดเนาะจ้ะนี่ จอดอกจอหน่วยแซวเนาะจ้ะ บรรยากาศในต้นมะเขือส้มเนาะจ้ะ มันกำลังเป็นดอก ดอกเพิ่นดกอยู่เด้อจ้ะนี่ ยอดเพิ่นก็อวบอยู่ ต้นเพียงคอสาวอุบลแล้วเด้อจ้ะนี่ต้นเพิ่น ค่ะ นี่จ้ะ หอมอีตู่โหระพาก็มีจ้ะ กะเพราใบมะกรูด มีหมดนี่ โอ้ ตัวนี้งามแฮง มันเป็นแสงจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศราชินีเนาะ มันสิเป็นแสง มันสิบ่คือกัน นี่จ้ะ เป็นแสง เป็นแสงอยู่ นี่อันเบี้ยมะเขือส้ม ดอกมะเขือเขือเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกสลัดคอสเนาะจ้ะ สลัดคอส ดอกเพิ่นงามงาม ดอกสีเหลืองปานว่าดอกปอเทืองเนาะจ้ะ ต้นเพิ่นก็สูงๆ เลยจ้ะ ต้นเพิ่นก็ประมาณเมตรกว่าเนาะจ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง สิเก็บพันธุ์สิเอาไว้ให้เพิ่นแก่เนาะ สิเก็บพันธุ์เพิ่นเนาะ สว่านหาลอง หามันเป็น อันนี้เฮาก็ชำเด้อจ้ะ นี่เอายอดเพิ่นมาเสียบเนาะนี่ ก็ได้ทดลองเนาะจ้ะ ซื้อมากินเนาะจ้ะ ซื้อจากตลาดมากิน เฮาก็ลองเสียบเบิ่ง มันก็ติดอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ที่เสียบยอดก็สิมีหลายอย่างอยู่จ้ะ เสียบยอดนี่ สะระแหน่นี่ก็เสียบยอดเด้อจ้ะนี่ เด็ดยอดมาเสียบเลยเด้อจ้ะ ชำเลย ติดง่ายเนาะจ้ะ ปลูกง่ายๆ เนาะ อันนี้พริกอันนี้ก็ดอกดกอยู่เด้อจ้ะนี่ ต้นเดียวมันเกิดเองเนาะจ้ะ ผักหอมบัวเลยเนาะจ้ะเนาะ กำลังติดเนาะ กำลังเป็น นี่ก็คะน้าเคลเนาะจ้ะ เป็นอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นอยู่ เป็นอยู่ คะน้าเคล คะน้าเคล โอ้ย บักพริกอันนี้ยุบตาย บ่ได้หดน้ำ ลื่นเป็นหยังวะ บักพริกอันช่อได้นี่ บักพริกแซงนะจ๊ะพี่น้อง ได้ในมันมาสามหน่วย แม่บรรจงเราเก็บให้เนาะ แม่ในความเชื่อเราเก็บให้ อยู่บ้านเรานะ อยู่ในเดช ร้านสมพรนั่นจ้ะ เพิ่นรับซื้อไก่เนาะ พี่น้อง เป็นมะเขือเฮาก็เป็นดอกแซวอยู่จ้ะ ทางใหม่เนาะจ้ะเนาะ มะเขือเครือ ก็ขอบคุณพี่น้อง หลายๆเด้อจ้ะที่เขามาให้กำลังใจ รับชมและติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องสาวอุบลนำเด้อจ้ะ ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเด้อจ้ะ ทางเพจนำเพจสาวอุบลก็มีเด้อจ้ะ ชื่อเดียวกันนะคะ แล้วก็ช่องใหญ่ช่องข่าวช่องหลักของเราก็คือสายสุนี Channel เด้อ ติดตามฟังข่าวข่าวคืบหน้าของประเทศไทยได้เด้อจ้ะ เงินเกษตรกรเงินเยียวยาอีหยังนี่ก็ เราติดต่อ ได้เด้อจ้ะ สุดท้ายนี่ก็ ขอ พระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเราทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจ
หอมของมาหาพี่ตัว ก็มาเที่ยว หอมยังหอมแย่
จะค่อยพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ
ต้นตาลนี้นะคุณตัวหาสิเจ้า
สวัสดีจ้า